กำลังใจแม่สูให้กำลังใจแม่มนต์นำค่ะ รายได้จากดาว จากเรียวจากสตรีมจากโบนัสทุกอย่างเนาะค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ฝากแม่สูฝากแม่ตาอยู่ในบ้านแม่สูมีอยู่สี่ล้านดวงตา
สวัสดีค่ะ
แม่มนเห็นดวงตาแต่นี่
สาม ล้านค่ะแม่
ค่ะสามล้านเหรอ ฝั่งแม่มนน่ะมีสี่ล้านดวง
ค่ะ พยายามกินข้าวหมูปิ้งข้าวย่างก็ได้แม่ที่เป็นเป็นอ่าพวกแป้งอะแม่กินแป้
อืมขอบคุณค่ะ
งจักหน่อย
เช้านี้ต้องกินแป้งใช่ไหมแม่
เฮาก็เป็นจั่งใดล่ะค่ะ คือ สวที่ยังแบบว่าสร้างคอนเทนต์ก็บ่คือคนรุ่นใหม่ๆเนาะค่ะ คนรุ่นใหม่ๆก็
สวมาตื่นมากับสิปังเหียค่ะเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออาม่ามาแล้ว
ค่ะมาแล้ว
เป็นมะพร้าวอ่ะเปลือกถุง
อืมบ้านบ้านเพิ่นมีสวนเองเนาะแบบมีตู้เย็นมีตู้แม่นมีมีคนเพิ่นถามว่าอั่นหมู่เจ้าเล็ดเลี้ยวแล้วหมู่เจ้าได้หยังน้อสิ่งที่ได้ก็คือหนึ่งความสุขแม่
มันเป็นบันไดค่ะนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดีดีใจนะ ดีดีใจกันทุกผู้ทุกคนค่ะแม่แม่สูกันบ่ได้คุยกันเลยค่ะไม่ไม่เวลาได้คุยกับหมู่ค่ะแม่มดปกติสิได้ทักทายหมู่เนาะ
แม่
เว้าม้อยตุ่มมาตั้งแต่มัน
บ้านใส่ตู้เย็นอิ่มแล้วเด้อแม่สูตอนบ่ายน่ะ
ก็ป่า
ไปกินกาแฟ
จ้ะ
บ่ายไปเบรกบ่ายเฮือนหมู่
ตอนตอนบ่ายสิไป
ไปเบรกไปเบรก
ค่ะตอนบ่ายสิก็ไปขอกินตอน
บ่ได้ซื้อกล้วยกินโดนบ่ได้ซื้อบักฮุ่งกินโดนบ่ได้ซื้อบักพริกบักเขือ
ซื้อกินกล้วย
กินโดนแล้วเลยบ่ฮู้ราคาเท่าใดเดี๋ยวนี้อย่ามาถามราคาก๋วยเตี๋ยวค่ะดูตาดูตาตาแบบมันไม่แบบมันไม่สว่างเลยแม่ไม่สุมันเป็นซึมๆยังไงไม่รู้
ออกมา แม่ถูกแม่
เนี่ย ดีนะเนี่ยมันยังยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันยังว่าแม่กันกันยังว่ามีหมู่หมู่คุยกันเนี่ยมีแต่มา
เว้าเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะว่าไผมีปัญหาแบบใดเจ้าคือเจ้าของก็มีปัญหาอยู่ติดอยู่สองโตติดแดงอยู่สองโตก็ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาทักทายกินข้าวแล้วบ่ค่ะได้หยังกินเที่ยงเนาะค่ะทางนี้กินข้าวต้มกับผัดกะเพราค่ะ
ตอนนี้เหลือสองล้านดวงตาเนาะค่ะขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจมาเยี่ยมชมมารวมวงกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อผู้ใดสิกินข้าวเที่ยงนำกับแวะเข้ามาเด้อส่วนส่วนค่ะขอบคุณค่ะแม่ค่ะกุมภาวะปีแม่ค่ะ
ว่าอยู่ตุ้มใต้ ตุ้ม
ตุ้มใต้
ใต้กุมภาวาตุ้มใต้ก็เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตุ้มใต้ก็พี่เพชรแม่น้องแพรวสวัสดีค่ะ แม่มนอยู่อุดรค่ะ เดี๋ยวไปเชียงใหม่แวะหาค่ะ
ค่ะอันนี้อันนี้อยู่กรุงเทพค่ะคุณมารวมวงกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อผู้ใดสิกินข้าวเที่ยงนำกับแวะเข้ามาเด้อส่วนส่วนค่ะขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
แม่
ค่ะ
สุต้มข้าวต้มแต่ว่าแม่มนกินก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวต้มบำรุงสายตาของสายตาไปไกลแล้วค่ะสายตาน้ำน้ำหนาไปอ้วเป็นเป็นแซ่สวัสดีค่ะคุณนงนุชประจำถิ่นขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะสี่ล้านหาล้านดวงตาที่เขามารับชมแม่ม่นค่ะมาทักทายเบานัว
ค่ะเนาะค่ะประสบการณ์รวมกันค่ะ ได้ได้คุยกันมื้อละนิดละน้อยก็ยังดีเนาะค่ะดีแบบแบบว่าสะสมชั่วโมง on demand กัน
ทั้งอาทิตย์แดงเบิดเลยค่ะอาทิตย์ที่แล้วเขียวเบิดอาทิตย์อาทิตย์นี้แดงเบิดอาทิตย์แสดงว่าอ่า curve มันสิขึ้นสิลงสิขึ้นสิลงอยู่จั่งซี้มันเป็นช่วงจังหวะก็
จากอุดรหลายหลายสวัสดีค่ะคุณแม่พึ่งเพชรค่ะน้องแพรขอบคุณค่ะแม่ที่ให้เขามาให้กำลังใจ
อยู่ในเรียวค่ะอยู่ในเรียวครอบครัวเรียวนะคะก็ต้องขอบคุณคุณมากเนาะที่เปิดโอกาสเปิดเพจนี้ขึ้นมาเพื่อให้ หมู่เฮาได้ หารายได้จากโฆษณา
ไป ก็สิพยายามอยู่ค่ะมีคำแนะนำก็แนะนำแน่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่มเพิ่มคลิปจ้ะแม่สุ เพิ่มคลิป
เกิดแม่ม่วนมากินข้าวรวมวงน้ำค่ะมากินข้าวเป็นหมู่กันค่ะก็เลยมามาโสกันค่ะว่าอืมผู้ใดไปฮอดไซให้กันให้เขาเป็นทายกัน
ก็เลยได้ไปเป็นแขกบ้านน้องนี่เมื่อคืนนี้ลงจากบ้านน้องนี่กลับมาก็เลยว่ากลับถูกทางแล้วนะ
ไปไป
<laughs> กลับบ้านพี่สิมาเฮ็ด
เห็นเห็นคุณแม่แล้ว เว้า
พี่สิมาเฮ็ด
เว้าเรื่อง
พี่สิมาใส่ใบตะ
ติดแดงค่ะแม่ไปฮอดไซแล้วคุณแม่
ภาพ
ก็เห็นก็เห็นกันกับบอกเพิ่นอยู่ค่ะว่าอันทานขอบคุณกำลังใจที่เขามาแวะเวียนเขามาทักทายเนาะค่ะแล้วก็อยากเอ่อผู้ใดสิมีแบบบางคนก็บางคนก็ขำๆเฮาเนาะว่าเฮ็ดเฮ็ดอีหยังกันเนาะพากันเฮ็ดอีหยังเนาะบ่เคยเป็นก็เป็นบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดก็ต้อง เดี๋ยวลูกๆก็สิไปตามแม่เยี่ยมบ้านแม่คือกันค่ะให้ขอเวลากินข้าวก่อนเด้อค่ะแม่กินข้าวแล้วนี่ล่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆมามาเว้าสู่กันฟังผ่านแล้วบ่ค่ะผ่านผ่านอีหยังแน่นี่ผ่านดาวได้อย่างเดียว
ของในหันบอก
<laughs> ง่ายสุด
ตาดำเป็นหมีแพนด้าอยู่เนี่ย
เป็นทุกคนค่ะแม่นี่แหละค่ะเป็นทุกคนค่ะก็เลยมาบำรุงสายตาด้วยกับต้มแครอทค่ะแม่เมื่อนั้น
ด้วยแม่สูตอนบ่ายน่ะ ไปกินกาแฟ
ก็
บ่ายไปเบรกบ่ายเฮือนหมู่
ตอนตอนบ่ายสิไป
ไปเบรกไปเบรก
ค่ะตอนบ่ายสิก็ไปขอกินตอน
เฮาที่จะให้เพิ่นได้อยู่กับเฮาโดนๆแข็งแรงเนาะค่ะ รอหน้าที่คือกันค่ะในนี้ก็รอหน้าที่ค่ะ สะ
จริง
นั่นแหละแม่เฮ็ดเข้าไปเฮ็ดแล้วก็ได้ความสำเร็จเท่ากับภูมิใจเนาะสิ่งที่เฮาทุ่มเทแรงใจแรงกายมาแล้วบ่เสียเปล่าค่ะสิบ่ได้หลงบ้านกลับบ้านเจ้าของบ่ถือเป็นลูกสิไปนำหาบ่พอค่ะมาบอกสู่กันฟังแฟนกับไผกันค่ะ
อืม คือขาวจะ
ขอมาให้กำลังใจกันค่ะมื้อนี้
คุณเก่ง
มามา
ไหน
เราทั่วหัวมันสะสมเวลานำกันเนาะค่ะ
ห้าบาทห้าบาทก็ได้
แม่
เราจะได้กินตำบักตองเรื่องเด็ก
อาปังเยียอัน
คุณสามี
ค่ะค่ะขอบคุณมารับชมแล้วค่ะผู้เฒ่าคือแม่ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเยี่ยมอยู่กรุงเทพค่ะอยู่ดาวคะนอง ที่ขอบคุณ มาให้กำลังใจค่ะมาเว้าสู่กันฟังค่ะคุณแม่ไปฮอดไสล่ะคะผ่าน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กลับมามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าเว้านัวหัวม่วนสู่กันฟังเว้าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะว่าตอนนี้
ได้อย่างกินเที่ยงกันเนาะค่ะ มีข้าวต้ม กินข้าวกันกับอาม่าค่ะพอดีอาม่ากินเสร็จ
ประสบผลสำเร็จก็คือแม่มนอาจสิสำเร็จก่อนหมู่แต่ว่าหมู่เฮาก็ตามไปเนาะค่ะแม่มนเราทุ่มหลายจนตาปูดตาโปก็เห็นเรา <laughs> สมหวัง
ติดแดงอยู่ค่ะแม่ ติดแดงคือ เขากองน้ำบ่ค่ะแม่ แม่มนเขากองน้ำบ่ค่ะ
เวลาเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าแม่มนสิบ่มีเวลาแม่มนสิได้ไปจวดเทื่อเดียวตอนหลังเลิกงาน
ค่ะขอบ
มันก็ลำบากแหน่จักหน่อย มันบ่คือจวดได้ตล
มามาสะสม มาสะสมชั่วโมงนำกันค่ะแม่ ได้บ่ค่ะ ได้หมู่หลายๆจังหวัดได้หมู่หลายๆภาคเนาะค่ะคือเฮาหนึ่งเฮาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวที่ที่เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ได้
คือมาซาแท้
บ่มีเวลา แต่มาทักทายกันตอน
บ้านเดึกดื่นนี่ล่ะ
ตาปูตาปูก็ย้อนที่อยากได้ เป็นตาแพ้แสงอยู่แล้วค่ะเป็นตาแพ้แสงอยู่แล้วมาเจอเลนส์หลายก็เลยค่ะมีปัญหานิดน้อยค่ะก็เลยมาบำรุงสายตาให้เจ้าของ ค่ะ
ขออนุญาตเด้อค่ะ เวลาหน่อยค่ะ
เราบ่ค่ะสุภัตตายังอยู่กดอ้าวอยู่เลยค่ะแต่ก็สิพยายามต่อสู้ไปอีกนิดนึงค่ะต่อสู้กันไป เนาะค่ะ ตอนมื้อนี้มีแดดค่ะ มากินข้าวต้มมากินข้าวต้มนำกันได้อค่ะกับต้มแครอท
ทางจิตใจมันก็เลยเนาะแม่อีกคนหนึ่งคือคุณเกียรติสลาน่ะแม่เป็นเป็นหลังบ้านที่เยี่ยมมากเลยค่ะเขามา
ค่ะ นี่ค่ะคุณจิตสภาค่ะสวัสดีค่ะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะแม่เป็นแนวนั้นตลอดเลยเห็นทุกคนเลยค่ะแม่
อืม โอเคโอเคต้องไปหาข้าวเช้ากินและบัด
จะไปนั่ง
เป็นหยังประมาณ
อ๋อคุณจำแม่คุณจำลองพามีกาแฟอยู่ค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายสิเขาไปกินน้ำด้วยค่ะเปิดไลน์ด้วยค่ะคุณจำลอง เฮ็ดเฮ็ดงานไปน้ำค่ะผู้ดีผู้เฒ่าเพิ่นสิไปเฮียก็เลยสิเอาไปเฮีย เดี๋ยวเอากล้อง
ขนม ผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็กินขนมนำค่ะ กินข้าวอยู่นำกันข้างๆกัน
แม่คุณท่านแล้วฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ
คุณแม่บอกว่าสวัสดีสองสาวจ้าแม่เห็นบ่ค่ะเห็นแม่ค่ะแม่ก็ยังว่ามีคนถามอยู่ว่าหมู่เจ้าสิฮอดฟังมือฮอดฟังมือใด
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะแม่
ก็เลยว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกฮอดฟังมือใดเพราะว่าเงินออกได้มีหมู่เนาะ เห็นอดตาหลับขับตานอนน่ะแม่เพิ่นก็เลยได้ตนมาเห็นเห็นเฮ็ดเลยแล้วเฮ็ดได้หยังกันเนาะก็บอกได้เลยว่าได้ความเล่นเลี้ยวนี่บ่มีเวลาได้คุยกับหมู่เลยค่ะทิมหมู่เลย <laughs> หมู่ก็ติดตามให้กำลังใจโอ้ยดีใจหลายค่ะขอบคุณกำลังใจหลายๆค่ะโจมให้ฟังแม่ว่านอนนอนทับขาหลายเทียค่ะ คือเมื่อยขาค่ะแม่เทียขาเทียขา มารวมวงกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อผู้ใดสิกินข้าวเที่ยงนำกับแวะเข้ามาเด้อ ส่วนๆค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ดวงตาค่ะ เห็นคุณสุรเชษฐ์เห็นคุณจำลอง แต่ท่านอื่นไม่เห็นนะคะ อ่าแม่มนค่ะ อยู่อุดรฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกับแม่สู่ค่ะ แล้วก็
อาจสิเก่งกว่าเล่นโทรศัพท์อาจจะเก่งกว่า